สื่อเวียดนามสุดงงทำไมเปลี่ยนจากวันเฮาไปเป็นศศลักษณ์สวัสดีครับบ่าวกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ หลังจากก่อนหน้ากระแสมาแรงอย่างมากที่เวียดนามสโมสรชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมแกร่งจากเคลีกลีกสูงสุดของเกาหลีใต้มีความสนใจคว้าตัวดวนวันเฮาแบ็กซ้ายสตาร์ทีมชาติเวียดนามดีกรีประสบการณ์ยุโรปไปร่วมทีมล่าสุดสื่อเวียดนามรายงานสุดงงทำไมชุนบุกถึงไม่ตัดสินใจในตัวดวนวันเฮากลับที่จะเลือกศศลักษณ์ไหประโคนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมแทนดวนวันเฮาเขาคือแบ็กซ้ายระดับสตาร์ที่เวียดนามอายุอย่างน้อยเพียง 21 ปีแต่มีความแข็งแกร่งอย่างมากอีกทั้งยังผ่านประสบการณ์ที่ยุโรปมาแล้วอีกด้วย1 ปีเต็มที่เขาได้เรียนรู้ระบบฟุตบอลที่ยุโรปกับสโมสรฮีเรนวีนทีมที่มีชื่อเสียงแห่งลีกเนเธอร์แลนด์เขาเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะไปเล่นในระดับเอเชียหวังว่าในไม่ช้าทีมในเคลีกเจลีกจะเข้ามาเจรจาเพื่อที่จะคว้าตัวเข้าไปดังเช่นดังวันลัมที่ดิสกำลังจะเสร็จสมบูรณ์สำหรับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกเคลีกในเกาหลีใต้มีข่าวเชื่อมโยงกับดวนวันเฮาแต่หลังจากนั้นไม่ถึง1 เดือนผู้บริหารของชุนบุกยืนยันต้องการตัวศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายชาวไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมและเป็นดิสเร่งด่วนในช่วงเดือนตุลาคมนี้ซึ่งพวกเขาคือแบ็กซ้ายระดับท็อปของอาเซียนทั้งคู่และพวกเขากำลังถูกจับตาถึงอนาคตในเส้นทางลูกหนัง หลังจากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 และยังไม่มีทีท่าว่าจะมีจำนวนลดลงไทยลีกจึงได้ประกาศเลื่อนการแข่งขันศึกฟุตบอลไทยลีก 2020 เลก 2 ช่วงเดือนมกราออกไปทั้งหมดล่าสุดไทยลีกขอวัน comeback ไทยลีกแล้วหากสถานการณ์โควิด -19 ดีขึ้นจะกลับมาฟาดแข้งช่วงวันที่ 6-7 กุมภาพันธ์และจะแข่งจบเดือนเมษาเพื่อให้มีผลกระทบของแต่ละทีมน้อยที่สุดทั้งเรื่องของรายได้สัญญาผู้เล่นรวมถึงโปรแกรมแข่งขันของทีมชาติไทยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกซึ่งหากเรียงตามโปรแกรมเดิมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 4 มีคิวเปิดสนามช้างอารีนาพบกับทีมอันดับ 3 อย่างราชบุรีมิตรผล FC ที่มี 29 คะแนนส่วนบุรีรัมย์มี 26 คะแนนแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัดบุรีรัมย์จำเป็นต้องชนะเท่านั้นเพื่อลุ้นพื้นที่อันดับ 2-3 ให้ได้เพื่อคว้าตั๋วไป ACL 2022 รอบเพลย์ออฟหลังจากเลกแรกพลาดตั๋ว ACL 2021 ไปแล้วโดยโควต้า ACL 2022 ของไทยจะมีตั๋ว 4 ใบในช่วงเลก 2 นี้อันดับ 1 ไทยลีกไป ACL 2022 รอบแบ่งกลุ่มอันดับ 2-3 ไทยลีกไป ACL 2022 รอบเพลย์ออฟ แชมป์ช้าง FA คัพไป ACL 2022 รอบแบ่งกลุ่มทั้งนี้จะมีการเปิดให้แฟนบอลเข้าชมการแข่งขันได้หรือไม่ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง แนวรุกวันเดอร์คิดแห่งเมืองไทยวัย 18 ปีพลาดช่วยทัพปราสาทสายฟ้าถึง 9 นัดหลังได้รับบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายนล่าสุดสุพนัทเหมือนตาสลัดหายจากอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ลงซ้อมอย่างเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมพร้อมลงสนามเดินเกมรุกให้กับทัพปราสาทสายฟ้าในช่วงเลก 2 นี้ซึ่งไทยลีกคาดจะกลับมาแข่งขันในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์โดยสุพนัทจะลงสนามช่วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับราชบุรีมิตรผล FC สำหรับสุพนัทเหมือนตาเป็นหนึ่งแข้งอนาคตไกลของไทยที่กำลังถูกจับตามองเป็นอย่างมาก ต่อจากนี้เขาต้องเร่งผลงานและยกระดับฟอร์มการเล่นของตัวเอง ซึ่งเขามีภารกิจสำคัญต้องไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คาดว่ามีโอกาสไม่น้อย ที่จะได้รับสัญญาอาชีพครั้งแรกที่ยุโรป